สวัสดีครับแล้วก็สบายดีพี่น้องวันศุกร์ที่21เนอะหรือว่าวันที่1นเ่นเองพี่น้องมื่อวานผมวันลาอยู่ที่ลาดพาวซอย40เนอะเ้านี้มาซื้อข้าวโพดปิ่งให้สาวไทยคือเก่าพี่น้องไอ้เขาไปตามในซอยเนี่เขาว่ามีข้าวโพดปิ่งแซ่บ สอยเพื่อนข่าวเตือนพี่น้องอ่าเห็นในหนาซอยมีตะพุ่มใหม่เด้อพี่น้องเด้อย้อสิบขาวเมืองในกลางๆซอยว่ามียังแหนนะพี่น้องเนาะมาไปรำการพี่น้องเลาะเลนตามสอกตามซอยคือเก่าโอ้นี่เท่นี่ลานมีเวทไหมเป็นลานกาแฟปะโอ้ซอยนี่ก็ซอยหนึ่งนะลมลื่นดีกัน แรลมันแหละเพราะเห็นคนจีดมันยัอย่างๆเดี๋ย,น,ย,น,ยน,น,นี้เนาะเออฝันเราคือประธามของเท่านี้หนึ่งโดประธามนี่ไม่เป็นอ๋อของพักน้ำนั่นมีสางวงบปลอดภัยขงงนาดไหนซีพันธ์ 4, หาถึงหาพันเนาะอนมีโรงแรมนำโอ้ไม่นา้มีคนต่อคนจีนอย่างไรเช่นโอ้เขามาในวันธรรมดาเด้อ วัฒมาลาเด้อครับมาเ <c oughs> ด้วอวัฒมาลาโอันนี้โรงแดมนี่ช่วยโรงแรมของเชาวบอมอ๋อจำนวนมุมมียังหนอเข้ามาหนิมีคอนโดก็มีเป็นคอนโดก็มีเด้อพี่น้องเด้ออ่าออกไปนั่นหนึ่งจะเจอเซเว่นหน่อยู่นี่เลยนี่แต้มหนึ่งมาอยู่นี่นะออกไปน้อยหนึ่งจ,จ,จะมีเซเว่นนะ อ๋อไปไหนก็สิไปทะลุห้องแสนแสบไต่ได้ไม่เนาะโอ้ปวดหขวหมาอันี่ยปวธรรมดาบวธรรมดาด้วยคนร้ายทั้งคนไทยคนบลคนลา,านลางานนังคนลาวพม่าเขมรอยู่ที่ไหนกัร้ายเนาะในห้องเศร้าอันนีกว่าคนยังคนร้ายเศร้าดี ที่นี่จนบางคนจะทำงานในเดอร์มอไม่ออหาวันน,วนี้เนาะนักหนักจะพักแค่นี้ละหมดอันนี้ลรงแรมนแหละเซย์เยสวยๆๆของว่างให้เ้าเสือสกอะไรทีดีกว่านี่นี่นี่ไม่ไปนา,ยนายอยู่นะน่าสิแท่งนะ่าดูเลยทีจอรดรถมีเคเบิลให้สปีดอินเทอร์เนต็ตให้น้ำเนี่ย โอ้โหน่าดูเลยโอ้โหน่าอยู่แบบนี้พี่น้องเลยนี่ๆนี่ปั๊บี่ดิดแล้วแด้วจอมีอาคารแล้ก็มีหัวผักขึ้นนี่มื่โดนเนาะเออดีว่าตื้องันเลยพ่อเขามาเด้ออ่ะเขับมาในซอยเล็กๆเขาไปลึกๆนี่ก็เป็นคลองนะพี่น้องเป็นคลองแซนด์แสบเป็น เขาเป็นเป็นฟังล่ามเนะนี่ยพอเขาเข้ามาเนี่ยมันบริษัทนานมีทุกอย่างอะ่ะมีโรงแรมมีอพาร์ตเมนต์มีคอนโดนะมึงเอาอันนี้ซอยนิดหน,น่อยเด่นซอยจะซอยใหญู่เนี่ยูหารถพ่นบนจอดเไรเนี่เนาะเอเอเข้ามามีหลายอย่างจะได้เท่าไหร่บุ๊กอีเซเว่นเซเว่นมาเบิร์นี่ สบายว่าอมีอยู่หนาปักซอยอยู่แล้วเนาะเป็นบริษัทเมืองอ้าวนี่พี่น้องอันนี้ในซอยลึกๆเนี่ยหนาอยู่แค่นี้ต่อไปก็ทะลุได้ว่าซอยนี่ยไปสุดเด็ดพี่น้องเนาะ ไปสุดซอยเดยี่องเงินสุดซอยบ้านมีอยังไงี้ยอ่าพอมาสุดซอยเป็นบ้านคนล้านนึนงไมครอบพอาจีว่าไปซอยนั่นไหน วสองซอยเลยละหารน่น้อยนะมัอวันศีกสองซอยได้อ๋อนี่เป็นสวันนาสองตรงนโอ้ลมดีวะแต่นี่ามป็นสลับน,นิดนึง จะเป็มห่งอีนซอยหนึ่งนะอันนั้นอันนี้ที่พวอลากมาเป็นลอยสี่สิบเนาะอันนี้นลอยสามหกอันลาวจะลองหาะตามลอยสามหกมนึ่งหับเนีอยสามหกธรรมดาสักที่เเห็นตึกบ้านตึกดำๆมาเป็นถนนใหญ่นะไก่นะเห็นไก่บไก่ได้พี่น้องแล้วมา ซื้อเขาพูดปีงไส้สาวทนะ้ายเยังไม่ได้ซื้อเลยพี่น้องเนาะเห็นมาเมืองก็เลยเป็นทายที่ห้น้องทางฝั่ง,งลาวหรือคนไม่ได้ไม่เห็นกรุงเทพดเนานะไ้เมืองไม่ได้เปทไทยแบบทีเจอร์เลอร์มากรีเด้อพี่น้องเด้อที่เป็นถนนวนทางสองสามสัดเนานะแต่ว่าถาทายบรรยากาศทั่วเป็นอยู่ในตอกสองซอยในคนคนคู่ นะครับบาทเพิ่มต้นนิประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะพีดอกเพิ่งเอาไว้ในดอกสอกซอยเพิ่นว่ามีดีจังไหนสร้อยนี้บค่ค่อยสู่ซ้อยซ้อยชี้สิบบัวใหพี่น้องซร้อยชี้สิบจะเป็นมีคอนโดมีอพาร์ตเมนต์ร้ายเนาะพี่น้องเนาะ มาซอยมีตบาทนอน,นบาทเป็นบาทคานีตบาทบา,นนบานคนไว้ออมาอีม่รบาทคนด้ยนองเด้อมาในซอยเมื่อกี้มด้อตึกคอนโดเนาะ ถอยแบบพูขนาดเงนแล้วล่อยสามหกกับลอยสี่สิบที่เป็นบาทหมดเลยลดตัวเก่าก่อละทเข้ามาหี่อนึงจะมีคอนโดอยู่ มาบีนี่ะเออมีคอนโดสางใหม่เดี่ยเด็ดใหม่เด็ดใหม่นี่ตอนนี้จะมีคอนโดแค่นี้แล้วนี่มีซ้ำนี่ละก็หอถนนใหญ่หอะนายูใสอแค่นี้บวง,งเหียบวงเหงา ไปมาสัตสะดวกนะปากซอยวินมอไซค์ให้เนาะพี่น้องเนาะเจ้าสนุกมากซอยนี่จะมีเป็นบ้านคนเป็นบ้านว่วซอยนั้นมีอพาร์ตเมนต์คอนโดหลายอันนี้จะมีแันคอนโดแถวเจนี่เราคุยสัตว์อันนี้ในซอยพี่น้องในซอยมันเป็นุ่นใจ ชาวคอนโดนี่มีนพอม,มาแป๊บหนึ่งมาสักห้าร้อยเมตรเราที่นี่เห็นถนนใหญ่แล้วเนาะน,นี่เป็นบาทคนบนน,นี้เนาะนี่ไงนี่ผัดเม็นอยู่ตรงนี้นคน,นอาะอยู่เต็มแล้ว มันอะไรข้ามมาขนอดนี้มีโรงงานน่ะมันเปโรงงานเยังหรือไม่เนาะเป็นโรงงานค่ะดูยังว่าผู้อ่านเราทุกคนเห็นอย่างทถ้เมียนมาลายนาะจะมีโรงงานอยูงงง่บังนี้ว่าโรงงานยัง ไปขับม,มาแป๊บเดียวเนอเห็นรถไรบ้างหอถนนใหญ่แล้วพี่นอ้องอ่าันนี้เป็นศูนย์ตโยตา้าเนาะหอถนนเนี่ยไปไปกระทับไปมีเอาเป็นว่าอย่างนี้นะพี่น้องเนาะฝูนเราก็ถ่ายเห็นเมืองสองซอยแบบติดติดกันนะความแตกต่างกันนิดหน่อยเนาะถ่ยยยยายหเห็นเมือง บรรยากาศยมามเศร้าๆที่กรุงเทพมหานครตามซอยน้อยๆเนาะอ่ะหวานเล่าขอตัวเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวไปสื่อขบอดปิง่งให้เมียคือเกา่านั่นละฝากกดไลค์กดติดตามให้บวานล่าเด้อพี่น้องเด้อฝากมือโคตรสาดสักหน่อยหน่อเนาะสวัสดีครับสบายดี